สวัสดีครับมาเจอลุงดำเจ้าเดิมนะครับวันนี้ลุงดำก็ทำว่าวสามสี สีหนึ่งกับสีน้ำเงินสีขาวสีแดงนะครับสีธงชาตินะครับ นี่แต่จะทำเป็นว่าวสามสีเล่นลมหน่อย เมื่อวานก็ทำว่าวกล่องตัวหนึ่งไปแล้วอันนี้ก็กล่องที่สองนะครับ ของปีนี้นะครับ อันใหญ่ก็ทำกล่องแล้วก็นั้นก็ ไม้มันหนาจัดทำขึ้นไปแล้วทีนี้มันก็ ลมช่วงนี้มันเบาบ้าง แรงบ้างเอาแน่นอนไม่ได้นะครับตอนนี้ สิ่งสำคัญก็คือวันนี้ลุงดำก็จะมาให้มาดูว่า ว่าวนี้ทำยังไงขึ้นยังไงนะครับตอนนี้ก็มาให้ดูตรงนี้ดูใกล้ๆตรงนี้ นี่เขาเรียกว่าด้ายประคองโครงนะครับด้ายสายหนึ่งสายสองสายประคองโครง ให้โครงมันนิ่งให้โครงมันไม่โยไปโยมาเขาเรียกว่าด้ายประคองนี่ก็ด้ายประคองโครง นะครับนี่ ด้ายจริงก็ตัวนี้ นี่ตัวนี้ด้ายจริง ตัวนี้สี่ด้าน ให้ได้ประคองโครงผูกมัด ตรงกลางที่เราเลยเห็นตรงนี้นะ ตรงที่ลุงดำชี้นี่ก็ได้ประคองโครง มัดยาวไปจนนู้นตรงกลาง นะครับนี่ เขาเรียกว่าด้ายประคองโครง ทำยังไงก็ให้โครงมันนิ่งให้โครงมันที่นี้ลุงดำใช้ด้ายประคองโครงเยอะพอสมัยเพราะแต่ก่อนนะแต่ก่อนตัวก่อนดีกว่าเนี่ย เหลาไม้นี่มันเล็กนะมันเล็กก็ต้องมีด้ายประคองโครงเยอะ นะเพราะก้านมันเล็กนะตอนนี้ลมมันเบาแล้วก็แรงบ้างเบาบ้างอันแน่นอนไม่ได้ สมัยก่อนหน้าหนาวนะ ไม้ขนาดใหญ่ๆเลยนะขนาดนิ้วลุงดำเนี่ย นะ แต่เดี๋ยวนี้ไม้เดี๋ยวนี้เราทำลดลงเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะตรงนี้ดูไม้ใหญ่ๆสมัยก่อนเราทำไม้ขนาดนี้นี่ ใหญ่ๆขนาดนี้เราไปนะเนี่ย นะใหญ่มากเลยตรงนี้นะ นี่แบบนี้ เราเอาไม้เนี่ยมาเทียบกันอย่างนี้ นะครับ เห็นไหม แตกต่างกันเยอะไหมไม้แต่ก่อนกับไม้นี่ นะแตกต่างกันเยอะนะ ดูดิ เดี๋ยวนี้ถ้าไม้นี่ขึ้นไปมันหนัก หนักต้องใช้ลมแรงๆ บางคนทำไมลุงดำใช้ไม้เล็กจัง เพราะลมเราก็มองว่าลมนี้มัน มีบ้างไม่มีบ้างต้องใช้เบาขึ้นเบาก็เลยต้องใช้ เชือกประคองโครงเยอะๆเหมือนเรากางเต็นท์หรือ กางเต็นท์กางจอหนังแล้วจะมีว่าประคองโครงบางทีประคองโครงเยอะๆนะ เพราะการประคองโครงก็คือให้โครงมันนิ่ง ให้โครงมันนิ่งไม่เอียงไปเอียงมานะครับเพราะได้ไอ้นี่มันก็งอเห็นไหม พอมันเล็กเราต้องประคองโครงให้มันนิ่งได้องศากัน ถ้าผิดตกหรือในบกพร่องหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ สิ่งสำคัญก็คือประคองโครงให้มันอยู่ตัว นะครับ พอลมขึ้นมามันจะอยู่สไตล์เนี้ย ไอ้ตรงนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเราก็จะมัด ทดสอบแล้วอันนี้ได้แบบนะครับตรงนี้ได้แบบคือ ทำ10 ครั้ง20 ครั้ง100 ครั้งก็แบบนี้จะขึ้นดีมากครับ อันนี้สามารถมัดนี่มัดสายทุงนะครับหรือมัดว่าวตรงนี้สี่มุมนี้นะสามารถ มัดเป็นสายทุงได้เสมอเราก็จะเลือกไอ อันไหนด้านที่เสมอที่สุดนะครับไว้สำหรับ ลมล่องนั่นแหละคัดอันนั้นแหละมัดสายทุง ดูลักษณะยังไงว่าเอาไหนมัดสายทุงดีๆก็ดูการตั้งฉากของไม้เนี่ย เวลาขึ้นไปว่ามันจะขึ้นสไตล์นี้ นะครับแค่สไตล์นี้ นะครับ แต่ทีนี้ เราขึ้นไปสไตล์นี้เราว่าตรงไหนเหมาะสมก็ลองหมุน มัดได้สายทุงมัดสีน้ำเงินก็ได้ครับนี่มัดสีน้ำเงินฝั่งนี้ก็ได้ ทำไมมัดได้สีแดงทีเดียวเราเอาสีน้ำเงินขึ้นหน้าก็ได้ครับ ว่ากองนี้มัดสายทุงตรงนี้ก็ได้นะครับมัดสายนี้ เราจะมัดสีไหนก็ได้ครับนี่ แต่ตรงนี้ไอ้เชือกนี้ไม่ใช่นะลุงดำเอาไว้ห้อยว่าวอย่างนี้ ให้ห้อยมันอยู่เฉยๆนะครับนี่ แต่ตอนนี้ลุงดำก็มาบอกว่าวิธีทำยังไง นะ วิธีทำยังไงมัดได้ยังไง นะลุงดำก็จะบอกว่าตรงนี้นะตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับนี่และตรงนี้ถึงอย่างนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ปลายนี้ถึงตรงนี้25ครับ25ตรงกลางจาก25ตรงกลางมาถึงตรงนี้ก็25นะครับ25แต่ถ้ารวมตั้งแต่ตรงนี้นะมาถึงตรงนี้50พอดีวัดตรงกลาง คือจากตรงนี้ถึงนี้50วัดตรงกลางนะครับตรงกลางของ50นะครับตรงนี้ เอาไว้มัดนะครับ50นะครับ ตรงกลางนี้บอกเลยนะครับ อ้าวใครอยากทำเป็น EP 2ก็คือลักษณะว่าการมัดได้คือเฉียงไปเฉียงฝั่งนู้นนะครับไปถึงสีแดงเฉียงฝั่งสีน้ำเงินเฉียงมาฝั่งนี้แล้วก็มัดตรงกลางนะครับ และตรงนี้ก็จะมาดูว่า ทำไงต่อจากนี้ไปนะครับ พอมัดตรงกลางแล้วก็ใส่ตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับนี่ นะ ตรงนี้ก็25นะครับจากตรงนี้ถึงนี้25ตรงกลางระหว่างสีขาวกับสีนี้ก็10 เซนนะครับ สีขาวถึงนี้ก็25เหมือนเดิมอันนี้ก็10 เซนอันนี้ก็25นะครับ25นะครับ และตรงกลางก็10 เซนนะครับ10 เซนตรงนี้10 เซนอย่าลืมนะครับ การมัดได้ประคองโครงก็สำคัญนะ กันไม่ให้ลมมันตีแรงแล้วก็ เวลาลมมันโยกเป็นแบบนี้นะครับ สมัยก่อนลุงดำใส่ไม้ประคองโครงคือไม้จริงไม้ไผ่ด้านตรงนี้นะ ด้านหัวแล้วก็ด้านสีน้ำเงินฝั่ง พอด้านสีน้ำเงินฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้สองอัน นะครับสองคู่ ด้านหัวก็สีแดงแต่ตรงกลางลุงดำไม่ได้ใส่ตรงนี้ลุงดำไม่ได้ใส่ พอแล้วพอขึ้นไปแล้วมันโยกเยกและมันลอยแล้วมันก็ เขาเรียกว่าโดนลมแรงๆมันเอียงไปเอียงมาแล้วไม่มีการนิ่ง ลุงดำก็เลยว่าเอาว่าวตัวที่ก่อนมาเป็นครูแล้วก็หาจุดบกพร่องว่าลุงดำก็เลยใส่กากบาทตัวกลางอีกตัวหนึ่ง นะครับตัวกลางวัดกากบาทกยาวเนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย นะครับตรงนี้กากบาทตรงกลางนะครับกากบาทที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ กากบาทที่สองก็ตรงนี้กากบาทที่สามก็อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับการทำคือลักษณะหนึ่งถ้าทำว่าวให้ขึ้นดีอะไรดีตอนเวลามัดกากบาทหรือมัดโครงไม้ไผ่อะใช้ไม้ไผ่สีสุกนะครับ ถ้าไม้ไผ่อย่างอื่นนะอย่าไปใช้เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะไม้ไผ่อย่างอื่นมันแข็งจริงนะแต่มันกรอบนะครับแต่ไม้ไผ่สีสุกมันมีคุณสมบัติก็คือลักษณะว่า มันแข็งแล้วมันเหนียวครับมันเหนียวไว้สำหรับว่าวจุฬาที่อ่อนปักเป้าอะไรเนี่ย ทำว่าวอย่างนั้นมันอ่อนแล้วก็ว่าวต่างๆมันจะมีความเหนียวเยอะในตัวไม้นะครับแต่ไม้พวกไม้ลวกไม้อะไรหรือไม้ไผ่ป่าอะไรมันจะมีความแข็งจริง แต่เวลามันเล็กๆขนาดนี้นะเล็กๆขนาดเนี้ยพอเหลาแล้วมันจะมีการหักมันไม่เหนียวนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ดูมีโครงอยู่ข้างกลางสามโครงเห็นไหม เพื่อเวลาลมขึ้นมันจะขึ้นสวยอย่างนี้นะครับนี่ และสิ่งสำคัญคือเทปนี้ครับเทปนี้เนี่ยเทปใสอันนี้นะครับ เทปใสปิดทำไมปิดประคองให้ได้ประคองโครงกับเทปใสติดกันนี่ ติดตรงนี้เห็นไหมกาวติดตรงนี้แล้วเทปใสก็ติดเทปใสนี่ติดสามารถมอง ถ้าเอาเทปอย่างอื่นติดมันจะไม่เห็นสีแดงมันจะกลายเป็นสีดำอย่างนี้แต่นี่มันกลายเป็นสีแดงสีน้ำเงินเลยนะไม่มองไม่เห็นเทปใสเพราะเทปใสมันจะเป็นสีขาว นะครับใช้เทปใสปิดด้านใน พอเวลาลมส่องว่าวขึ้นเสร็จแล้วมันจะสวยงามมากบนฟ้านะครับ ถ้าเอาอย่างอื่นติ๊กเกอร์อะไรมาติดอย่างอื่นนะ มันก็ ไม่สวยพอเวลาค่ำเวลาขึ้นไปนะมันก็จะดำดำด่างๆนะครับ ไอตอนที่เก็บว่าวเก็บยังไงเวลาเก็บว่าวก็มัดอย่างนี้ครับอย่าไปตั้งไว้นะครับ ว่าวแบบนี้อย่าไปตั้งไว้มันจะเอียงนะครับเวลามัดห้อยไว้ บนเพดานก็ห้อยแบบลุงดำเอามือให้ดูเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่ห้อยไว้อย่างนี้ เวลาเราตั้งเหมือนเรา เขาเรียกว่าเหมือนเราห้อยไม้สนุกเกอร์ครับห้อยอย่างนั้นเพื่อไม่ให้ฉากมันเอียงซ้ายเอียงขวานะครับถ้าเรา วางไว้หรืออะไรไว้มันก็จะเอียงเอียงแล้วมันก็ไม่ได้สมดุล นะครับไม่ได้สมดุลพอเวลาขึ้นมันก็ไม่สวยนะครับ นี่แหละเทคนิคการทำนะครับนี่ ลองดู ลองทำดูนะครับตอนนี้ลองทำดู แต่จริงที่สิ่งสำคัญก็คือว่า มันขึ้นแล้วมันจะสวยงามมากนะครับขึ้นแล้วสวยงาม ลมจะพัดโอ้โห สวยขึ้นที่ไหนก็สวยนะครับ คนก็จะตามดูเลยนะครับ มาครับ ขึ้นแล้วสวยงามมากนะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสิ่งดีๆแล้วก็นั่นก็ลองนั่นดูครับ สวัสดีครับ